สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องธรรมะที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่ง จากคลิปธรรมบรรยาย ถามตอบที่เน้นเรื่องอนัตตา หรือความไม่มีตัวตนนี่แหละครับ เนื้อหาเขาบอกว่านี่คือแก่นธรรมสำคัญเลย แล้วก็อาจจะเป็นทางตรงสู่การรู้แจ้งได้ด้วย วันนี้เราเลยจะมา ลองมาสกัดประเด็นสำคัญกันว่า ทำไมแนวคิดนี้ถึงถูกเน้นย้ำ แล้วการปฏิบัติตามแนวทางนี้เนี่ยมันเริ่มยังไงได้บ้าง จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยในการทำความเข้าใจธรรมตามแนวทางนี้คืออะไรครับ
ประเด็นหลักที่เนื้อหาชี้ไปเลยก็คือสัมมาทิฏฐิค่ะ
สัมมาทิฏฐิ
ใช่ค่ะ หรือความเห็นที่ถูกต้อง โดยเริ่มจากการเข้าใจโครงสร้างหรือธรรมชาติของจิตของเราก่อน แล้วพอเข้าใจตรงนี้ก็จะเริ่มเห็นว่าทุกอย่างที่มันปรากฏออกมาจากจิตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึก หรือแม้แต่เสียงที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้ ทั้งหมดล้วนเป็นอนัตตาค่ะ คือมันไม่มีตัวตนจริง เป็นแค่อาการที่แบบเกิดขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วก็ดับไป ไม่มีใครเป็นเจ้าของมันจริง ๆ ในเนื้อหาก็มีประโยคนึงว่า เห็นทุกอาการที่พวยพุ่งออกมาจากจิตนั้นเป็นอนัตตาทั้งสิ้นนะคะ
ครับ น่าสนใจนะครับที่บอกว่าให้มองไปที่อนัตตาโดยตรงเลย ปกติเรามักจะได้ยินว่าต้องพิจารณาอนิจจังทุกขังแล้วค่อยมาอนัตตา แบบนี้ถือเป็นทางลัดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มองว่าเป็นการเข้าถึงโดยตรง เพราะอนัตตาจริง ๆ แล้วมันคือความจริงที่ครอบคลุมทุกอย่างอยู่แล้ว การเห็นอนัตตาแต่แรกมันก็เหมือนเราไปถอนรากของความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนะคะ ซึ่งตัวนี้แหละคือต้นตอของทุกข์ ก็เลยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นทางที่ตรงกว่า เร็วกว่าการไล่พิจารณาไปทีละขั้น
เข้าใจแล้วครับ คือพุ่งไปที่แก่นเลยว่างั้นเถอะ แล้วถ้าจะฝึกเห็นอนัตตาแบบนี้ล่ะครับ การปฏิบัติจริงต้องทำยังไง จำเป็นไหมครับว่าต้องแบบไปหาที่สงบสงบเข้าป่านั่งสมาธินาน
ค่ะ จุดนี้เนื้อหาให้ความกระจ่างชัดเลยนะคะว่า ไม่จำเป็น
ๆอ๋อ ไม่จำเป็น
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเข้าป่าหรือว่าไปเน้นนั่งสมาธิเพื่อให้จิตสงบนิ่ง อะไรแบบนั้น เพราะบางทีการทำแบบนั้นอาจจะกลายเป็น ทางอ้อม หรืออาจจะหลงไปติดในความสงบเสียอีก แต่สิ่งที่เนื้อหาแนะนำคือให้ใช้สติปัฏฐาน
สติปัฏฐาน
ค่ะ คือการตามรู้ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ แค่คอยสังเกตความคิด สังเกตอารมณ์ที่มันผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเองตลอดวันเลยตั้งแต่ตื่นจนหลับ สำคัญคือเห็นว่ามันเกิดขึ้นเอง หายไปเอง โดยที่เราไม่ต้องพยายามเข้าไปบังคับ หรือไปจัดการอะไรกับมันเลย
หมายความว่าแค่เป็นคนดูเฉยๆเหรอครับ เหมือนเราดูหนังดูละคร
อืม ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย ในเนื้อหามีตัวอย่างที่ผู้บรรยายเล่าไว้นะคะ เช่น ตอนท่านเดินบิณฑบาตแล้วได้ยินเสียงเพลง ท่านก็แค่สังเกตเห็นว่ามันมีความคิดที่ร้องตามเพลงนั้นดังขึ้นมาในใจเอง แล้วสักพักมันก็ค่อยๆเบาลงจางไปหายไปเอง อันนี้ก็ทำให้เห็นเลยว่าอ๋ออาการปรุงแต่งพวกนี้มันทำงานของมันเองตามเหตุปัจจัย ไม่ได้มีเราไปสั่งมันจริงๆ
พอเราหัดมองแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้ว มันจะนำไปสู่ความเข้าใจอะไรที่ลึกซึ้งขึ้นครับ
การเห็นซ้ำๆแบบนี้มันจะค่อยๆทำให้เราเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริง นั่นก็คือจิตของเราเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งในเนื้อหาจะใช้คำว่าธาตุบริสุทธิ์หรือธรรมธาตุ
ครับธาตุบริสุทธิ์
ค่ะ มันคือธาตุรู้ดั้งเดิมที่ไม่ได้ถูกปรุงแต่งอะไรเลย เป็นความว่าง เป็นสภาวะที่เป็นกลางๆโดยธรรมชาติ ซึ่งอันนี้แหละค่ะ คือความหมายของมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางในระดับที่ลึกซึ้งเป็นเนื้อแท้เลย ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ก็เหมือนกับพื้นที่ว่างในห้อง
ครับ
ไม่ว่าอากาศข้างนอกมันจะร้อนจะหนาวหรือมีลมอะไรพัดเข้ามา ตัวความว่างเองมันก็ไม่ได้ร้อนไม่ได้หนาวตามไปด้วยถูกไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ
จิตที่บริสุทธิ์ก็คล้ายๆกันค่ะ คือมันไม่ได้แปดเปื้อนไปกับความคิดหรืออารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์หรือเฉยๆที่มันแวะเวียนเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ดังนั้นการปฏิบัติที่ไม่เอ็นเอียงไปยึดถืออารมณ์หรือความคิดข้างใดข้างหนึ่งเลย แต่แค่รู้เท่าทันตามความเป็นจริงอย่างที่เนื้อหาชี้แม้เนี่ย นี่ก็คือการดำเนินอยู่ในทางสายกลางแล้วจริงๆค่ะ
โอ้โห ฟังดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลยนะครับ แล้วผลสุดท้ายแหละครับของการเห็นแจ้งความจริงนี้ ที่เขาเรียกว่าการรู้แจ้งเนี่ย มันเป็นยังไงครับ
ในเนื้อหาบรรยายภาพไว้ น่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่าเพียงแค่เราเห็นแล้วก็เข้าใจอย่างชัดแจ้งจริงๆว่าทุกอย่างมันเป็นอนัตตา แม้เพียงขณะจิตเดียวเท่านั้น ก็สามารถทำให้เกิดความเข้าใจที่แบบทะลุปรุโปร่งอย่างฉับพลันได้เลย
ขณะจิตเดียว
ใช่ค่ะ อาจจะรู้สึกเหมือนมีอะไรระเบิดปึ้งข้างใน หรือบางทีก็น้ำตาร่วงออกมาเองโดยไม่มีเหตุผล หรือเกิดความรู้สึกโล่งโปร่งเบาสบายในธรรมขึ้นมาอย่างชัดเจน สภาวะแบบนี้ล่ะค่ะ คือความรู้แท้ที่มันตื่นรู้อยู่ตลอดเวลาว่าตัวเราที่แท้จริงคือธาตุบริสุทธิ์อันนั้น ไม่ใช่ร่างกายหรือความคิดปรุงแต่งพวกนี้
ครับ
และการเห็นแบบนี้มันก็เท่ากับเห็นอริยสัจสี่ไปในตัวพร้อมกันเลย
อ๋อ เห็นอริยสัจสี่ไปด้วย
ใช่ค่ะ คือเห็นทุกข์ ทุกข์ก็คืออาการปรุงแต่งทั้งหลายนี่แหละ เห็นเหตุแห่งทุกข์ก็คือความไม่รู้หรืออวิชชาที่ไปยึดว่ามีตัวตนนะคะ แล้วก็เห็นนิโรธคือการดับทุกข์เมื่อรู้แจ้งในอนัตตา และเห็นมรรคก็คือการตามรู้ตามเห็นความเป็นอนัตตาของสิ่งต่างๆนี่แหละค่ะ คือตัวมรรคเลย
เข้าใจชัดเจนเลยครับ สรุปได้ว่าสาระสำคัญจากเนื้อหานี้ ก็คือการพลิกมุมมองครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เราอาจจะเชื่อว่ามีตัวเราเป็นเจ้าของความคิดความรู้สึก ก็เปลี่ยนมาเป็นการเห็นว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
เป็นอนัตตา โดยมีจิตที่บริสุทธิ์เป็นเพียงผู้รู้ผู้ดูอยู่เท่านั้นเอง
ถูกต้องเลยค่ะ และมีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ จากเนื้อหา คือเขาบอกว่าการรู้แจ้งเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผลของการที่เราพยายามทำอะไรเพิ่มขึ้นมามากมายนะคะ แต่เป็นการเห็นความจริงของธรรมชาติที่มันเป็นแบบนั้นของมันอยู่แล้วในทุกๆขณะ ซึ่งก็น่าคิดนะคะ ชวนให้เรากลับมาลองสังเกตดูว่าในแต่ละวันของเราเนี่ยมีความคิดความรู้สึกหรืออาการอะไรต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเองบ้าง โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปพยายามทำอะไรกับมันเลยสักนิด ลองสังเกตดูเล่นๆก็ได้ค่ะ